พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
นี่ใครเป็นริดสีดวงเปล่าเนี่ยเดี๋ยวจะบอกยาให้เอาจริง หายเยอะแล้วนะริดสีดวงเนี่ยใครเป็นริดสีดวงจะบอกให้ ไอ้ต้นอะไรเว้ยที่มันเป็นข้อคอเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ต้นอะไรนี่กินหาย นี่ตอนนี้นึกไม่ออก เออเพชรฆาตเอออะไร สังฆาตต้นสังฆาตนี่ไง ที่มันเป็นข้อคอ เรามาสับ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 เคี่ยวกินหายแต่ใครไปเรียกสะดวงถวายนี่หาย รับรองกินแล้วหายมันไม่เป็น กินเข้าไปสิ ถ้าเป็นยังเป็นอีกมันก็ไม่หายสิ เนี่ยตรงนี้มีมีต้น นะ เพชรสังฆาตเพชรสังฆาต กินแล้วหาย
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง